ทุกคนครับ น้ำเข้าครับเมื่อคืนฝนตกเยอะ น้ำเข้าทางหน้าต่างแต่เราก็ปิดไว้นะแต่มัน น้ำมันเข้า สงสัยฝนสาดแรงเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ เตรียมยาแนวไว้แล้ว พอดีบ้านแม่มีเยอะนะแม่แกซื้อตุนไว้เยอะครับเดี๋ยวเรา จะใช้ยาแนวลองยาดูนะ ว่ามันจะหายไหมนะ งานเข้าจะกลับบ้านวันนี้นะครับ <laughs> กลับบ้านวันนี้พอ แฟนผมมาสำรวจรถตอนเช้าเอ้า เปียก ไปนู่นเลยใช่ไหมยาวเลยมันเข้าแล้วมันไหลมาซึม เราเคยรั่วทางนี้นะครับตอนแรกมันรั่วตรงนี้แล้วเราก็เอายาแนวใส่ไปแล้ว แล้วก็หายคราวนี้มาเป็นใหม่ตรงนี้นะ โอ้ นี่ครับ มันเข้าข้างนี้หรือเปล่าที่เขายิงรีเวทเนี่ยมีรู นี่
ไม่มันหยดออกจากนี่เลยเดี๋ยวเต็มหน้าหนูนี่
นี่ก็ อันนี้นะครับ นี่ก็เข้ามานี่
มันไหลเข้ามายังไงวะ เพราะว่ามุ้ง
แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นไม่ขอบยาแนว
นี่เห็นไหม พี่ดูดิ มุ้งลวดก็เปียกแบบนี้
ท่วมลงมาเลย
น่าจะเข้าตรงนี้เลยเยอะ
ตรงนี้เปีย กชื้นตรงนี้ชื้น
เนี่ยหมดเลย
เนี่ยตั้งแต่นี่มา
นี่ไงเนี่ยตรงเนี้ยหนักเลยเนี่ย
ทะลุมานี่เลย อ๋อไหลออกมานี่
มันไหลจากตรงนี้แล้วก็มานี่
มันเข้ามานี่นะมากองแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ นี่นะ
อันนี้ก็เปียกเนี่ย
<laughs> งานเข้า เอาหาวิธียาน่าจะมันน่าจะเอียงด้วยครับแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะเข้าตามขอบนะ ถ้าฝนมันไหลลงมาเยอะๆ
เปิดก็แปลว่า
โอ้บานหลังด้านซ้ายนี่ก็รั่วนะครับแปลว่าบานที่เรายังไม่ได้ยาเพิ่มนี่รั่วหมดเลย ต้องยาใหม่หมดเพราะเราทำไปแค่บานเดียวนะครับใช่อันนั้นแหละ